มุมมองด้านความรักของคุณสกายเนี่ย คิดยังไงกับความรักครับ
หลายคนมองว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม สกายก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ แต่การที่จะเป็นสิ่งสวยงามได้ นั่นคือการที่เราจะต้องคอยเติมเต็มกันและกัน แล้วก็คอย support กันและกันค่ะ มันจะสวยงามได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายมีความร่วมมือกันไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ